ก็ มีแฟนคลับถามมาอีกหนึ่งคำถามครับว่า มีควันออกที่ รูก้านวัดของน้ำมันเครื่อง ปัญหานี้ เขาบอกว่าเจอมานานแล้ว เกิดจากอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนที่ผมจะไปตอบ ถ้าผมตอบเลยมันก็จะไม่เข้าใจกันว่าเกิดจากอะไร ก่อนที่ผมจะตอบคำถามนี้ ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า หลักการทำงานของเครื่องยนต์นั้น ทำงานได้อย่างไร ก่อนอื่นผมจะเล่าให้ฟังผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ หลักการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะ ว่าทำงานอย่างไร เริ่มต้นจาก ลูกสูบ เลื่อนลงจากศูนย์ใต้บน อันนี้ยกตัวอย่าง ให้มันอยู่ในกระบอกสูบในปลอกสูบ เริ่มจากลูกสูบ เลื่อนลงจากศูนย์ใต้บน ลงสู่ศูนย์ใต้ล่าง จังหวะนี้เราเรียกว่า จังหวะดูด การดูดของลูกสูบเลื่อนลงนั้น ในรถยนต์รุ่นสมัยเก่า เราเรียกว่าจะดูดส่วนผสมของไอดี ซึ่งจะมี น้ำมันกับอากาศ โดยมีคาร์บูเรเตอร์ โดยมีห้องลูกลอยซึ่งบรรจุน้ำมันอยู่ การดูดนี้ เราเรียกว่าดูดผ่านคอคอด ท่านอาจจะเคยเห็นกระบอกฉีดยากันยุง เวลาท่านฉีดสเปรย์ชืด ยากันยุงออกเป็นสเปรย์เป็นฝอย นั่นแปลว่า คอคอด นั้น เป็นจุดที่เล็กที่สุด อากาศไหลผ่านได้ ทำให้น้ำมันนั้น ดูดออกมาจากห้องลูกลอยคล้ายๆกันหลักการเหมือนกระบอกฉีดยากันยุง นั่นคือระบบเครื่องยนต์รุ่นเก่า เมื่อลูกสูบเลื่อนลง อากาศผ่านคอคอดมีคอคอดที่หนึ่งคอคอดที่สอง ทำให้อากาศมีความเร็วสูงถูกดูดเข้าไปในห้อง ห้องเผาไหม้ โดยผ่านลิ้นไอดี นั่นคือเครื่องยนต์รุ่น รุ่นก่อนๆส่วนเครื่องยนต์รุ่นปัจจุบัน อากาศนั้นจะถูกดูดไปที่บริเวณท่อทางเข้าของหม้อกรองอากาศ โดยมี ตัววัดการไหลของอากาศ ติดตั้งเอาไว้ หรือเราเรียกว่า air flow flowing ก็คือการไหล flowing air flowing it passes air flowing from outside to engine like that นั่นคือการไหลของอากาศ ไหลเข้าไปในเครื่องยนต์ โดยผ่านลิ้นไอดี พอลิ้นไอดีเลื่อนลงเออพอลูกสูบเลื่อนลง เลื่อนลงปึ๊ด คือจังหวะดูด ลิ้นไอดีเปิด ลิ้นไอดีนั้นบางเครื่องยนต์มีหนึ่งตัวบางเครื่องยนต์นั้นมีสองตัว เลื่อนลงจังหวะดูด แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น อัด พอใกล้ถึงศูนย์ใจบน หัวเทียนมีการจุดประกายไฟที่ปลายหัวเทียนเกิดการระเบิด การระเบิดนั้นผลักดันให้หัวลูกสูบเลื่อนที่ลงลง แล้วเลื่อนขึ้นอีกครั้ง เป็นจังหวะคาย จังหวะคายนั้นลูกสูบจะเคลื่อนที่จากศูนย์ในล่างสู่ศูนย์ในบน การทำงานจะครบกลวัฏนั้น ลูกสูบเลื่อนลงสองครั้ง เลื่อนขึ้นสองครั้ง เป็นการครบกลวัฏเครื่องยนต์สี่จังหวะสันดาปภายในเพลาข้อเหวี่ยงหมุนสองรอบเจ็ดร้อยยี่สิบองศา เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงส่งสัญญาณไปที่กล่องทำให้กล่องส่งสัญญาณมาที่คอยจุดระเบิดเกิดประกายไฟ แล้วมีการลุกไหม้ แล้วส่งกำลังไปที่ สลัก แล้วไปที่ก้านแล้วไปที่เพลาข้อเหวี่ยงแล้วไปเก็บไว้ที่เพลาสะสมกำลังหรือล้อช่วยแรงไม่ว่าจะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเป็นเกียร์แบบธรรมดาก็ตาม นั่นคือ กลวัฏการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ แล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคำถามที่ท่านถามผมเข้ามาว่า ควันที่ออกที่การวัด จุดวัดน้ำมันเครื่องนั้นออกมาเกิดจากอะไร เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า ลูกสูบเลื่อนลงสองครั้งเอ้ยลูกสูบเลื่อนขึ้นสองครั้งเลื่อนลงสองครั้ง ใช่ครับ ลูกสูบนั้น จะมีแหวนอยู่สามชนิด แหวนตัวบนแหวนตัวที่สองแหวนตัวที่สามเนี่ย แหวนทั้งหมดนี้สองตัวบนนั้น ทำหน้าที่ ปิด ปิดอะไรปิดไม่ให้อากาศที่เราที่เขาอัดขึ้นไปเนี่ย ไม่ให้เล็ดลอด ถามว่า ควันหรือว่าลมหรือว่า สิ่งต่างๆที่ออกตรงก้านวัดไอวัดน้ำมันเครื่องนั้นเกิดจากอะไร คำตอบก็คือ ปลอกสูบมันกว้างเกินไป พูดง่ายๆให้เข้าใจก็คือเครื่องหลวม เครื่องหลวมก็คือ ปลอกสูบ มีความโตมากเกินไป ทำให้แหวนนั้น ปิดกำลังอัดไม่อยู่แทนที่อัดขึ้น ส่วนผสมต่างๆอยู่ข้างบนเพื่อเกิดการจุดระเบิด ในจังหวะที่พอดีหัวฉีดฉีดน้ำมันลงมา อัดเกิดการจุดระเบิด ในขณะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นนั้น แหวนเนี่ยเปรียบเสมือนวาล์ววาล์วปิดกั้น มีวาล์วมีวาล์วตัวหนึ่งวาล์วสองแหวนตัวหนึ่งแหวนตัวที่สองนั่นเองส่วนตัวล่างเป็นตัวกวาดน้ำมันเครื่อง พอก็บอกสึกหรอปั๊บ มันเก็บแรงอัดไม่อยู่ พอดันขึ้น แรงอัดส่วนหนึ่งก็ลงข้างล่าง ทำให้ อากาศนั้นอัดตัวลงสู่ห้องแคร้ง นี่คือนี่คือเครื่องยนต์วีโก้สามพันที่ผมกำลังประกอบอยู่ วิ่งระดับกลางอากาศ เช็ค เอส ซี วี valve แล้วปกติ เช็ค กล่องปกติ เช็คโค้ดปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่มีอะไรผิดปกติสิ้น แต่นั่นอีกคำถามหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่คำถามนี้ถามว่า มีควันออกตรงช่องวัดน้ำมันเครื่องเกิดจากอะไร ตอบง่ายๆก็คือ ไม่ให้ง่ายๆตอบให้สั้นๆก็คือเครื่องหลวม การที่รถยนต์เครื่องหลวมนั้น แรงอัดพยายามที่จะหาทางออก ตรงไหนก็ตาม ถ้าเป็นรูก็รูวัดน้ำมันเครื่อง ฝาจุดเติมน้ำมันเครื่อง หรือตามจุดต่างๆที่มีรอย โอริงหรือ ตะเก็นหรือซิลิโคน ปิดเอาไว้ น้ำมันก็พยายามที่จะดันออกมาเพราะว่ามีแรงดัน มันก็จะเป็นที่มาของว่า รถคันไหนที่เครื่องหลวมทำไมมองไปตรงไหนก็เยิ้มไปหมด เพราะ มันเยิ้มเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องนั้นพยายามที่หาทางออกไปดัน จะแก้ไขยังไงก็ไม่หายครับ ไปใส่ซิลิโคนยังไงยี่ห้อดังยังไงก็ไม่หาย ต้องยกเครื่องมาทำใหม่ เปลี่ยนชิ้นส่วนหลายๆอย่าง โอเวอร์ฮอลใหม่ แล้วเครื่องยนต์นั้น ก็จะ ไม่มีควันอย่างที่ท่านถามมาว่ามันออกมาเพราะอะไร ถ้าท่านสนใจ ติดต่อเข้ามาเลยครับซ่อมได้ที่อู่สมเกียรติเซอร์วิส อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษยินดีครับรับทุกรุ่นทุกรถทุกปัญหาครับผมขอบคุณครับ